กล้อง Mini Speed Dome สามารถฟังเสียงจากทางกล้องได้นะครับ สามารถพูดคุยกล้องกับมือถือได้นะครับ
ฮัลโหล
สามารถแพนกล้องได้นะครับ คมชัด Full เอช ดี แถมติดตั้งเองได้ง่ายสุดไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมชาร์ปนะครับ เป็นเทคนิค support ของบริษัท usupply นะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของเจ้า Mini Speed Dome ตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องเสียบอะแดปเตอร์กล้องทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีก่อนนะครับ เพื่อให้กล้องมันบูตหรือว่าทำงานก่อนนะครับ วิธีการดาวน์โหลดแอป TUYA นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดจาก คิว อาร์ Code ที่คู่มือได้เลยนะครับ ใช้มือถือในการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ พอสแกนแล้วนะครับ จะได้ลิงก์ตัวนี้มานะครับ ดาวน์โหลดแอปนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เริ่มการติดตั้งครับ แอปก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ วิธีการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดไปที่เพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกมาที่สมาร์ทกล้องนะครับ เชื่อม Wi-Fi บ้านนะครับ เป็น สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ ใช้กล้องนะครับ สแกน คิว อาร์ Code จากมือถือนะครับ
Scan successfully. Connecting to the network.
ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ คือเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ กดถัดไปนะครับ รอการดาวน์โหลดการเชื่อมต่อนะครับ
Connecting to the server.
ช่วงนี้นะครับ ก็จะรอนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามือถือมันจะค้นหาอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับ
Configured successfully. You may use the camera now.
เชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ หน้าตา ของมันนะครับ เมนูการใช้งานของกล้องนะครับ เริ่มตั้งแต่ เอช ดี นะครับ เราเปลี่ยนมาเป็น เอช ดี ก็ได้นะครับ อ่า มันจะชัดกว่าเดิมนะครับ เราสามารถฟังเสียงจากทางกล้องได้นะครับ โดยที่กดไปที่รูปลำโพงนะครับ เราสามารถถ่ายภาพเก็บไว้ ในช็อตช็อตนั้นได้นะครับ โดยการกดไปที่รูป กล้องถ่ายรูปนะครับ อ่า เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นให้นะครับ กรณีในการจะถ่ายวิดีโอช็อตช็อตนั้น เรากดไปที่รูปวิดีโอนะครับ อ่า เราสามารถถ่ายวิดีโอเก็บไว้ได้นะครับ และสามารถพูดคุยกล้องกับมือถือได้นะครับ โดยการกดไปที่รูปโทรศัพท์เนี่ยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test
ฮัลโหลฮัลโหล test เสียง เสียง
สามารถซูมนะครับ กล้องได้นะครับ และสามารถแพนกล้องได้นะครับ โดยการกดไปที่ลูกศรหรือว่ารูปวงกลมตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ช่องในการใส่ เมมโมรี่การ์ด นะครับ หรือว่าการบันทึกวิดีโอนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ตัวเสานะครับ เราสามารถปรับองศาในการรับสัญญาณได้นะครับ ซ้ายขวาได้หมดนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อให้กล้องมัดแผ่นได้เต็มที่นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เห็นไหมครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการสอนวิธีการใช้งานเรื่องอุปกรณ์อะไรนะครับ ต้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ